ตอนนี้อยู่ที่สองเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าสุพรรณชัดขึ้นนำอยู่ตอนนี้ สุพรรณอยู่ใช่ นะตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ที่ เฮ้ยไปแล้วพี่7ป่ะ6หรือ7ป่ะลิเวอร์พูล ที่5ที่5นะครับผมไม่เป็นไรครับ และคืนนี้ขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็ขอให้ แมนยูเยอะๆแล้วก็ขอให้แมนซิตี้ยิงเยอะๆแต่ออกมาเสมอกันนะครับผม เหมือนกับเพลงนี้คืนนี้อยากได้กี่ครั้งมา ครับผม เอาสาวๆสวยๆมาด้านหน้าได้เลยนะจ๊ะ แล้ว ถ่ายรูปคู่กันก่อนป่ะ เฮ้เฮ้อ่ะอ่ะ เฮ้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 
ไม่คิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าบทเพลงสุดท้ายเดินขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่ยังรอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอที่เธอคือสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ ว่าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งไม่ยอม ไม่ได้บอกอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Wanna be with you all night ถึงไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็ขอไปทำคืนนี้ของเราเก็บมันสัก ที่สุดเลยเพราะเธอที่เธอคือสิ่งที่สวยงามที่สุดที่ฉันอาจ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามทุกคนเลยว่าบอกมาคืน หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ เอาให้เป็นร้อยล้านครั้งไม่ยอม บอกมาคืนอ้าวช่วย
อยากได้ เธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังอีกครั้งก็ ฉันจะบอกรักเธอ เอาให้เป็นร้อยล้านบอกไปคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก็หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
ว้าว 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 ร้อยล้านครั้ง
ขอบคุณมากครับผม ขอเสียงกับแดนเซอร์ผมอีกครั้งหนึงนะฮะ โอ้โหวันนี้ผมจัดหนักมากเลยนะ ขอซับเหนือสักครู่นะครับ มีเวลาอยู่ครับผม เราจะดูบอลกันไปเรื่อยๆนะฮะ อยู่ดูบอลไหมเนี่ย เฮ้ยดูบอลกันดิ ไม่ผมจะได้กลับบ้านอย่างสะดวกสบาย ครับผมให้ดอกไม้ผมครับ ให้แดนเซอร์ พี่ทีหลังพี่คัดคนเข้ามาก่อนนะ ก่อนจะเข้าร้านพี่ ดูคนแบบว่าเขาครบไหมเขาครบไหม อะไรนะ อ๋ออันนี้หลุดเข้ามา เฮ้ยนี่เขาบอกนะผมไม่ได้บอกนะ ขอบคุณมากครับ อันนี้ผมให้แดนเซอร์ขอบคุณครับ เอาแดนเซอร์ นี่ฝากให้แดนเซอร์ครับ ไม่มีตังค์ให้ด้วยเหรอ ได้ครับอ๋อที่คือจับมือนี่คือไม่กล้าบอกว่าให้น้อย ตอนนี้มีแบงค์ร้อยประมาณ3 ใบครับ ก็ เหมือนใส่ซองกินเลี้ยงฮะ กินเลี้ยงแถวบ้านผม ให้จับไม้ไม่จับมือครับเพราะว่าไม่มีมูลค่าเท่ากับตังค์ ขอบคุณมากฮะนี่เป็น หอยนางรมนะครับผมจากที่นี่เลยไปเก็บเองนะฮะ ที่บ้านทำอยู่ ได้ครับ ขอบคุณครับผม หอยนางรมนะฮะ คืนนี้เราก็สบายใจแล้วมีหอยนางรมกิน ผมชอบกินหอยมากนะ อยากอะไรของคุณเนี่ย เออ ขอโทษนะครับพี่ผู้ชายนะครับผม ขอสร้างความรำคาญนิดนึงนะ อะไรนะ แป๊บนึงเงียบแป๊บนึงดิ แม่ นะครับด้านซ้ายมือผมได้ฟังผมร้องเพลงบ้างไหมฮะ สวัสดีนะครับผมพี่ๆทุกคนนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเสียงดังรบกวนขอโทษด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ก็มาร่วมงานนะครับผมกับทาง The Beach นะครับผมบางแสนแห่งนี้ข้าวหลามเฮ้ยข้าวหลาม ได้ครับ เสื้อส้มขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับโหมีของฝากเยอะเลยฮะ ได้ครับ เอาละ อันนี้เป็นช่วง ข้าวได้เหรอ ได้ครับ ขอบคุณมากครับ เหงื่อเยอะเหงื่อเยอะ เช็ดเหงื่อบ้างไม่ได้หรือไงล่ะ จับผิดผมตลอดเวลา คนแบบนอนมาง่วงๆคนนอนมาง่วงๆ ในรถตู้ พอลงจากรถมาตาตื่นขึ้นมาเงี้ยก็หาว่าผมแบบ เลือกสถานที่แล้ว คนเราฮะ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาร้องเพลงดีกว่าเพลง นี้นะก็ มอบให้กับ พี่ผู้ชายก็แล้วกันนะพี่ผู้ชายเป็นเพลงที่เชื่อว่าร้องได้ทุกคนแหละเป็นเพลงของพี่ๆวง Big Ass นะครับผมร้องได้ร้องตามนะครับผมมา เฮ้ย มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความสุข แตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้ เธอ รักและการผิดหวังอะไร ก็รู้ฉันเองคนนั้นไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกครั้งที่ได้ฉันได้เจอว่านั่นคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆโอ้ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป ก็แค่มีรอยยิ้
แค่เธอส่งมา ก็ชื่นใจ แต่ในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายถ้าจะต้องผิดหวังเอาโยกไป ว่ายังไงวัยรุ่นอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆว้าว ว้าวขอบคุณมากครับ ว้าว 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 อาจจะในบางครั้งก็อาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ สุดใจอย่างน้อย รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองว่ายังไม่ใช่ ก็ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร โอ้ อีก 15 นาทีนะฮะ15 นาทีเกมการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเริ่มขึ้นนะครับก็สำหรับใครที่ ติดตามอยู่นะว่าวันนี้นะครับผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วก็ฝากติดตามว่าใครชนะนะครับใครจะแพ้ แล้ววันนี้ก็นวัดอินใจเอื้อนะครับผมก็ขอพากย์รายงานสดฟุตบอลนะครับผมทีมคู่นี้ขอให้แฟนๆบอลทุกคนนะครับผมที่รวมอายุกันแล้วประมาณ 840,000 นะครับขอให้ทุกคนนั้นได้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยหลังจากเกมการแข่งขันจบนะครับผมแล้วก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้นะครับเป็นสงกรานต์ที่ทุกคนนะครับ happy มีความสุขทั่วหน้าทุกคนเลยนะจ๊ะเอาละ มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วครับ
จริงๆอยากอยู่ด้วยกันนานๆมากครับอยากแบบว่าสมมติบอลแข่งอยู่ก็อยากร้องเพลงให้ฟังนะแต่กลัวเขารำคาญไม่อยากฟังเสียงเราอยากฟังเสียงบอลมากกว่า นะครับอะไรก็ วันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากนะครับที่มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง The Beach นะครับผมบางแสนแห่งนี้แล้วก็ต้องบอกว่าทุกคนน่ารักมากนะครับทุกคนที่ เป็นแฟนๆนะครับผมจาก ชาวบางแสนทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็เห็นแบบว่าทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนมี เสียงหัวเราะมี การร้องเพลงตามในบางเพลงก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็มีแฟนคลับจากกรุงเทพมหานครตามมาด้วยขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็ ก่อนจากไปก็มีหนึ่งเพลงเป็นเพลงสุดท้ายครับที่ผมจะให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ผมเองนะครับผม ชื่อเพลงว่าเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผมขอให้ทุกคนได้ลองฟังครับแล้วก็วันนี้นะฮะขอให้ใครเชียร์ทีมไหนขอให้ทีมนั้น ชนะแล้วกันนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ลิเวอร์พูลอันดับหนึ่งในดวงใจ
เธอจะยังไงไม่รู้ เธอรู้ว่าฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ เหมือนเดิมแล้ว ฉันนั้นเป็นคนแบบนี้เธอมีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้เลย อาจเป็นเพราะตัวฉันนั้นโง่เกินไป เจ็บแค่ไหนงมงายกับคำว่ารัก เธอไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก ฉันก็ยังจะรักเธออยู่อย่างนี้ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ จะอยู่ ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันให้ได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ เธอจะยังไงไม่รู้ เธอที่รู้คือฉันรักเธอ
ครับ
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
จะบอกว่า คือแบบแอบลุ้นว่าแบบจะมีสาวคนไหนมาเรียกขึ้นมาซับเหงื่อหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่า
ขอบคุณมากครับผม
ร้องเกือบ1 ชั่วโมงเต็มเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเพราะไหมคะ เพราะไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่งฟินอยู่ข้างล่างนะคะพูดตรงๆอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะจากพี่การเดอะสตาร์นะคะมามอบเสียงให้กับทุกคนในวันนี้แฟนแมนยูแฟนแมนยูนะคะ
ครับ อ่า
แต่ว่าวันนี้เป็นยังไงคะได้ข่าวว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ครับเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่ว่าเป็นแฟนแมนยูเก่ามาก่อนนะตั้งแต่สมัยเดวิดเบคแฮมดไวท์ยอร์กเอ็ดดี้โคนะฮะ
ค่ะ
ก็ชื่นชอบครับชื่นชอบสไตล์การเล่นแล้วก็ชื่นชอบในความเป็นผีแดงอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอให้เอาใจช่วยทั้งคู่แล้วกันนะครับผมทั้งใครที่เป็นแฟนๆของแมนยูแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ขอให้ทุกคนได้สมหวังแล้วกัน
แน่นอน ค่ะแหมวันนี้ก็มาให้พรด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ก็ รู้สึกไงบ้างคะวันนี้มาที่ The Beach บางแสนแห่งนี้
วันนี้ ดีใจมากครับดีใจมากตั้งแต่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่แบบเข้าร้านมาแล้วนะครับผมก็เห็นบรรยากาศที่ทุกคนมา
ค่ะมาไกลเลย ค่ะ
รอพ่อรักแบบเยอะมากๆเลยวันนี้ก็
เยอะมากจริง
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้มีโอกาสได้มาฟังคอนเสิร์ตจากผมด้วยแล้วก็มารอดูฟุตบอลคู่พิธีด้วยนะครับผมใช่
ๆค่ะ ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะพี่การอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยแล้วก็ตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ครับก็ขอฝากผลงานแล้วกันนะครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมกับเพลงเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผมแล้วก็มีรายการสี่โพธิ์ดำนะฮะสี่โพธิ์ดำทุกคืนวันพุธ
อ๋อ ค่ะ
4 ทุ่ม 20ทางช่องวันนะครับสนุกมากฮามากทุกคืนแน่นอนนะครับแล้วก็มีละครบัลลังก์เมฆด้วย
ค่ะก็ ละครตอนนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ฮะแต่ว่าน่าจะออนประมาณปลายเมษายนนี้นะครับผม
ค่ะ อ๋อปลายเมษายนนี้อีกไม่นาน
ทางช่องวันใช่ครับ
ค่ะอ๋อก็ติดตามกันได้นะคะตอนนี้นะคะยังไม่ให้พี่การลงค่ะให้พี่การนะคะมามอบของรางวัลนะคะให้กับผู้โชคดีของเรานะคะเดี๋ยว
อ่า ได้ครับได้ครับ
เราจะทำ อยู่ดีๆพี่หลินก็ ขึ้นมาจะได้
ทำไมกลัวดูเป็นแม่เขาอ่ะ
ค่ะอันนี้อันดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ จับแจกรางวัลอีกแล้วนะคะ เป็นหมวกนะคะ แล้วก็
อะไรนะจับเหรอ
แจกรางวัล
ให้พี่จับรางวัลเหรอ
จับครับ
ไหนได้ไหมจ๊ะ
แจกรางวัล
อันนี้ลงไปแฟนคลับจะตบฉันไหมเนี่ย
มี 2รางวัลด้วยกันนะคะหารางวัลแรก
ครับผม
สองรางวัล
จับรางวัลฮะ ผมชอบการจับรางวัลมากเลยฮะ
จับรางวัลค่ะจับรางวัล พี่การอ่านเลยค่ะอ่านเลย
เดี๋ยวแฟนคลับจะตั้งสติวางถุงดาวเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เสียงกรี๊ดแบบว่า ผู้โชคดีคนแรกของเรา
คุณ ฟูจิโกะ เมื่อมาคือสมตังตั้งหนังตุ้งชา
ให้โอ้
นะ
ฟูจิโกะไอ
นามสกุลยาวมากครับคุณฟูจิโกะอาสมาตั้งหนังตุงห้าสิบสมัยต่งมังตั้งชาฮะ เป็นชาวญี่ปุ่น
ค่ะก็ได้รับของรางวัลนะคะเป็น
เป็นชาวญี่ปุ่นแต่ว่า
หมวกแมนยูของเรา
พูดญี่ปุ่นไม่ได้เลย
น้องกันค่ะใครเป็นผู้โชคดีคะ
นะครับ คุณฟูจิโกะครับฟูจิโกะ
อ๋อฟูชิโกะ
ชื่อเป็นญี่ปุ่น
ชื่อมีไหมเนี่ย
นี่อยู่นี่มาแล้วเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วครับผมยินดีด้วยนะ
การคะคุณการคะเดี๋ยวจับรางวัลที่2เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมอบของรางวัลพร้อมกัน
เดี๋ยว ฟูชิโกะจริงเหรอคะโอ้โหเป็นญี่ปุ่น
รางวัลที่สองนะ
อ๋อลูกครึ่งโอ้โห
รางวัลที่สองได้แก่
มาเดี๋ยวก่อนคนที่สอง
นางสาวธนันรัตน์ วงเล็บกระต่าย
ขออีกรอบได้ไหมคะ
พวันรัตน์ ใช่ไหมผมอ่านไม่ถูกหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ผมเปลี่ยนได้เหรอ เปลี่ยนนะ
แหมมีว่าด้วยนะ
มีเขา เป็นได้เลยเหลือ
ทำไม
มีงอนด้วยแหมพูดชื่อผิดแค่นี้
นี่ มีชาวบางแสนจับเนี่ยทำไมมีแต่
ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ
แฟนคลับผมเนี่ย
นี่ข้างๆเลยข้างพี่กันด้วยเลย
ให้แฟนคลับให้คนอื่นเขาบ้างเถอะ
อ๋อรู้จักกันรู้จักกันหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะก็ของรางวัลของเรานะคะเป็นหมวกนะคะแล้วก็ปฏิทินนะคะโอ้
อ่ะมีด้วยคนเดียวคนเดียว หมดแล้วนะ
มอบเลยค่ะน้องใส่น้องสวย
ให้คุณกันมามอบให้เลย
มอบเลยค่ะมอบเลยค่ะ
สวยอ่ะหมวกสวยอ่ะ อะไรนะอะไรนะ
ตอนนี้นะคะก็ยิ้มหวานให้กล้องด้วยนะคะ ชิดๆกันนิดนึง
คุณให้เกียรติคุณฟูจิโกะด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ คุณฟูจิโกะแล้วก็คุณทวัน
คุณกอดไม่เกรงใจคุณฟูจิโกะเลยเขาแบ่งกันสองรางวัลคุณกอดคนเดียวเลย
เราจะยอมได้ไงเราไปข้างนู้นเลยค่ะคุณฟูชิโกะเราไปข้างนู้น นี่เขาเปิดโอกาสให้แล้วรีบเลยรีบเลย นี่
ยิ้มหวานค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณคุณกระต่าย
ลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
คุณกระต่ายนะครับแล้วก็คุณฟูจิโกะครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
มา ขอบคุณเหมือนกัน
อ่ะ
ขอด้วยได้ไหมคะ
เอา
ขออนุญาตแฟนคลับนะคะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวขอแจมด้วยนิดนึง ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอเรียนเชิญ
เพิ่มเลย
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกนะคะ ตัวแทนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ 188 เอเชียค่ะ
ใครมาบ้าง
โอเควันทัชไทยแลนด์นะคะ น้ำผลไม้เฟรชคัทความสดชื่นพร้อมดื่มนะคะ 3K แบตเตอรี่นะคะ ชมรม Red Army แฟนคลับ แล้วก็เจ้าของร้านนะคะ พี่แอมร้าน The Beach นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญบนเวทีนะคะ ร่วมถ่ายรูปด้วยค่ะ ขอเชิญคุณรุ่งโรจน์ด้วยนะคะ
ด้านบนเวทีเลยค่ะ
ด้านบนเวทีเลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะคะ ก็จะเริ่มบิ๊กแมตช์แล้วนะคะ ระหว่างแมนยูและแมนยูไนเต็ด
ค่ะ
เอาละค่ะ
ค่ะ ค่ะ สาวสวยของเรามา นี่ค่ะ โอเค พร้อมค่ะ ยิ้มหวานนับหนึ่งสองสาม
กดไลค์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญนะคะ ทั้งพี่แอมคุณกันแล้วก็คุณรุ่งโรจน์นะคะ ถ่ายรูปที่ด้านหน้า photo backdrop ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญหน้าตรง photo backdrop ด้วยนะคะ วันนี้ก็